อะไรกันคะ
กำลังเก็บขยะ
อ๋อ เก็บเศษนมโอ้โหตอนนี้ไม่ใช่เวลาเก็บขยะ แต่นักเรียนเห็นขยะแล้วนักเรียนเก็บเองนี่น่ารักที่สุดเลยนะเนี่ย เพราะว่าเด็กๆกินนมแล้วก็ บางคนก็ทิ้งเศษนมใส่ข้างทางเงี้ย อ่า เธอเป็นเด็กดีมากเลยนะเนี่ยครูชมเชยเลยเพราะไม่ใช่เวลาเก็บขยะเป็นเวลากลับบ้าน แต่เธอเห็นขยะแล้วเธอเก็บนี้เธอเป็นคนดีมากเลยนะ อ่าไปทิ้งค่ะนักเรียนไป นักเรียนปอะไรเอ่ยปสี่ทับหนึ่งนะ เก่งมากเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย สาวๆเจอขยะตรงไหนก็เก็บตรงนั้นนะ เธอนี่สามคนน่ารักมากเลย มันขยะเขาทิ้งไม่ตรงถังนะ เธอก็ มีน้ำใจในการเก็บให้มันใส่ลงถังให้เรียบร้อยเนี่ย ดูซิน้ำใจของสี่ทับหนึ่งเนี่ย สุดยอดเลยนะ เธอเห็นแล้วเธอคงทนไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันสกปรกเนาะ อืมทำไมทิ้งไม่ตรงถังก็ไม่รู้นะ เออ ทิ้งไม่ตรงถังทำให้หนูต้องรู้สึกว่าอยากจะเก็บอ่ะ ใช่ไหม ทำไมเป็นคนดีอย่างนี้ฮะอ่ะไปเถอะกลับบ้านเถอะไปล้างมือนะคะสวัสดีค่ะ Happy on on weekend on the weekend.